โอเค เหลือภาพผมไว้แล้วเรามากดที่คำว่าลบนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการลบรูปบุคคลอื่นในภาพของเราที่เราถ่ายมากันนะครับ โดยใช้แอปบนมือถือฟรีไม่มีลายน้ำ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับ ก่อนอื่นเลยเราเข้าไปโหลดใน App Store กันนะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า Snap Edit นะครับ จะเป็นแอปนี้นะครับ แอปที่ผมใช้อยู่แต่ผมโหลดมาแล้วนะครับ นี่การให้คะแนน สี่จุดเก้าห้า ดาวเลยครับ สี่จุดเก้า เค เข้ามาแล้วเปิดเข้าไปเลยนะครับ เข้ามาจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ แอปฟรีไม่มีลายน้ำอาจจะมีโฆษณาหน่อยนะครับ เราให้เรากดไปที่ไปที่แอปนะครับ ตรงนี้เลย ต่อมาคลิกที่เพิ่มรูปภาพ เพิ่มรูปภาพนะครับ ผมจะเลือกรูปภาพ ครับ ผมก็จะเอาเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ คลิกเข้าไปที่รูปภาพ ต่อไปให้ไปกดอัตโนมัติ เอ ไอ นะครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไป เอ ไอ ก็จะประมวลผลนะครับ อ่า ต่อไปให้เราลบบุคคลอื่นที่เราไม่ต้องการออกนะครับ อ่า ผมก็จะคลิกนะครับ คลิก คลิกให้ขึ้นเป็นสีแดงๆนะครับ คลิก อ่า ถ้า เอ ไอ จับตรงไหนได้แล้วก็คลิกตรงนั้นนะครับ คลิก คลิก คลิกนะครับ โอเค เหลือภาพผมไว้แล้วเรามากดที่คำว่าลบนะครับ เรารอโฆษณาสักแป๊บนะครับ แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้เลยครับ ปิดไป เดี๋ยวเรามาดูกันเหลือใครไหม ไม่เหลือแล้ว ถ้าเกิดเราอยากย้อนกลับนะครับ เราอยากย้อนกลับ เราก็คลิกที่ลูกศรย้อนกลับนี้เลย อ่า รูปก็จะกลับมา ถ้าหากเราจะลบแค่นี้นะครับ ง่ายๆนะทีนี้เราไปกดที่บันทึกนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราเลือกคุณภาพการดาวน์โหลดแบบคุณภาพดีที่สุดแบบโปรจะเสียตังค์นะครับ แต่ผมแนะนำให้ใช้แค่คุณภาพสูงพอนะครับ แค่ดูวิดีโออย่างเดียว ภาพโปรนี่จะเสียตังค์นะครับ เรามาคลิกที่คุณภาพสูง แล้วเราก็รอโฆษณา สามสิบ วินะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วนะครับ อ่า เมื่อวิดีโอเสร็จสิ้นแล้วเราก็กดตัวกากบาทได้เลยนะครับ แล้วเราก็รอโหลดอีกสักครู่นะครับ โอเคครับ เราได้บันทึกรูปลงเครื่องมือถือของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เข้ามาในคลังรูปภาพของเรานะครับ เข้ามาในคลังรูปภาพของเรานะครับ โอเคครับ รูปภาพก็ยังคมชัด โอเคนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ กด Subscribe กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ